น้อยเกินอ่ะ มันน้อยจริงๆนะจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ยได้กล่องโอ้โหกล่องทองคำ โอ้โห โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Coin Master อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาแก้แค้นในคนที่แบบว่ามาตีบ้านเรานะครับผมยับเลยครับผมวันนี้ผมเพิ่งซ่อมไปนะครับก็เหลือตังค์อยู่800,000นะครับผมทุกคน โอเค เดี๋ยว เราซ่อมก่อนแล้วกัน แล้วเราก็จะไปล่าไอ้พวกที่แบบว่า คือแบบว่าจะเอาแบบตีสักคนละ5 รอบอะไรเงี้ยได้โล่ก่อนเลยอย่างแรก คูณ3แล้วกันโอ้โหตังมา โอ้โหไม่ได้อีกเฮ้ยยากเกินยากจริงโอ้โหได้โล่อีก อยากได้อ่ะเพื่อนทำไมเพื่อนต้องเอาโล่มาให้ผมล่ะครับผมไม่อยากได้อ่ะครับ โอ้โหเมื่อไหร่ค้อนทอจะออกอ่ะ ค้อนจ๋าอยากเป็นเทพเจ้าทอเหลือเกิน โอ้ได้300,000นะครับมาดีครับทอมาแล้วครับผมทอเทพเจ้าสายฟ้าเทพเจ้าแห่งสายฟ้าเราก็จะไปแก้แค้นนะโอ้โหดูมีสาวมาตีเต็มเลยนะครับแก้แค้นใครดีวะเอาคนนี้ครับผมเราจะมาแก้แค้นคนนี้แล้วกันต่ายนะครับผมเวล974นะครับผมไปแก้แค้นดีกว่า Let's go บางอันมาตีบ้านฉันเหรอ เดี๋ยวฉันจะตีให้นะอ้าวไม่มีอะไรตีเลยโอ้โห รอดไปรอดไปเดี๋ยวเราเจอกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ เอาใครดีนะ เอาคนนี้แล้วกันเจนนะครับผมบางอ่านมาตีบ้าน ฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้นะเธอมาตีบ้านฉันทำไมเอารถพังไปก่อนนะเปี้ยงเอ้ารอดไปครับผมทุกคนมันขาดการเชื่อมต่อรอดไปครับรอดไปคนนี้รอดไปนะครับ เอาคนนี้ละกันเอาคนนี้ละกันเราจะไปแก้แค้นนะครับบางอาจมาตีบ้านฉันเหรอโหบ้านเละเหลือเกินเอาอีหมาป่าไปเปี้ยงเอาอีกแล้วอ่ะโอ้โหรอดอีกแล้วอ่ะทุกคนแบบว่ามันชอบขาดการเชื่อมต่ออย่างเงี้ยเอาคนนี้แล้วกันคนนี้ก็ไม่มีอะไรให้ตีเลยแต่ละคน ตีบ้านคนอื่นเยอะเดี๋ยวเราจะแก้แค้นแบบเต็งสาสมอ่ะคนนี้เอาอันนี้แล้วกันมีถือปืนโบกปืนไปโบกตึกเปี้ยงโอ้โหรอดอีกแล้ว <laughs> ทำบุญด้วยอะไรกันวะเนี่ยเอาแต่ละคนแบบว่ารอดทั้งนั้นเลยอ่ะฝรั่งฮัลโหล เอานี่กันไดโนเสาร์เหรอเปี้ยงไม่รอดเอาโอ้โหโดนโล่ปฏิโทยังมีโล่กันอีกนะไม่มีเราไม่มีอะไรเลยครับ เดสายฟ้าโอ้โห30 สปิน โอ้โห เยอะเกิน เฮ้ยเราไปซ่อมบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวมีคนมาตีบ้านเราไม่ขึ้นเลื่อนนาที เกินนะกว่าจะเก็บถึงเนี่ย ไม่ต้องกลัวเรามีโล่นำทางอยู่ครับเพิ่งจะถึงด่านอะไรก็ไม่รู้ด่านหิมะ อีล้านหนึ่งนอนเนาะครับขอโทษนะครับขอขโมยสมบัติหน่อยนะครับ เอ้าไม่มีเหรียญโอ้โหถึงล้านไหมเนี่ยเพื่อนโอ้โหแสนเดียวโอ้โห300,000ตายเถอะโอ้โหไม่นานนะเบิ้ลคูณ3แล้วอ่ะโอ้โหทุกคนแบบเสียดายเกินโอ้โหสายได้หมู อุดอุด เราไปต่อเติมก่อนโอ้โหแพงเกิน แพงเกินอ่ะเพื่อน ซ่อมหน่อยได้มั้งเนี่ย มาดิครับเทพเจ้าสายฟ้าทอออกมาอีกแล้วนะครับมาจากการแก้แค้นนะครับเราจะไล่แก้แค้นให้หมดใครเป็นคนโชคดีก็รอดไปนะครับใครโชคร้ายก็จะโดนนะครับอย่างเช่นไอหมีตัวนี้ครับผมเปี้ยงอ๋อคนนี้เคยแล้วเคยกดไปแล้ว อย่างเช่นนี่โดนไปยังเนี่ยคนเนี้ย โอ้ยยังโอ้โหมันขาดการเชื่อมต่อมันโปรปะเนี่ยทำไมคือผมแบบตีเขาไม่ได้อะโปรหรือเปล่ามีใครให้แก้แค้นวะเนี่ยไม่มีอ่ะไม่ไหวอะไรเงี้ย เราไม่อยากไปตีบ้านคนอื่นอ่ะเราคนอื่นเขาลบเราออกจากเพื่อนอ่ะเอานี่แล้วกันเวลสูงสุดแล้ว โดนไปดิเวลสูงสุดเนี่ยขอโทษนะครับขอโทษอีกแรงนะครับไอ้โจรอ่ะโจร เปี้ยง <laughs> หน้าดำโอเคเหลือ4สปินนะครับสปินพี่หมดแล้วน้องน้องสปินพี่หมดแล้วพี่สามารถรับได้อีกตรงไหนอ่ะน้อง ไอ้คนเราต้องทำร้ายกันด้วยเราอุตส่าห์ไม่เคยทำร้ายคนอื่นนะไปเราไปรับสปินกันครับ มา18อันสุดท้ายครับผมทุกคน หมูไม่ออก หมู โอ้โห600,000เลยอ่ะโอ้โหทุกคนแบบโอ้โห600,000อ่ะโอ้โหไม่อยากได้เลยน้อยเกินอ่ะ มันน้อยจริงๆนะจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ยได้กล่องโอ้โหกล่องทองคำ โอ้โห เปิดได้กล่องเฉยไอ้งามไส้ โชคดีเกิน ดีนะโอ้โหได้เต็มๆคุ้มอ่ะคุ้มเกิน คุ้มเกินคุ้มเกินบอกเลยว่าคุ้มเกิน โอ้โหเบี้ยวเลื่อนเรื่อยๆครับผม ขอหมูอีกทีหนึ่งอุดอุดอ่ะขออุดอุดไม่มาว่ะอุดอุดเนี่ย สปินหมดตูดแล้วจ้า เฮ้ยมาอีกทีนึง โอ้โหได้ตังค์ โอ้ตังจ๋าฉันไม่อยากได้เธอฉันอยากได้ เทพเจ้าทองแห่งสายฟ้าแต่ฉันไม่เคยได้เลย โอ้โหแพงเกิน โอ้โหไม่มีตังค์ทำมันแพงเกินอ่ะทุกคนเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหทำไมไม่มีคือตังค์เราน้อยอ่ะคือสปินเราก็หมดอ่ะทุกคนเราไม่รู้จะสปินไหนแล้วอ่ะโอ้โหต้องรออีกใช่ไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันทุกคนแบบว่าเราจะได้กลับมาแก้แค้นครบหรือเปล่าครับก็คือแบบว่าโอ้คนมาตีบ้านเราเยอะมากเซ็งเลยเมื่อกี้เราได้การ์ดมาด้วยแบบว่าถือว่าโชคดีมากก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทุกคน ก็อาจจะแบบเอ้ยไม่เต็มที่หน่อยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาไล่แก้แค้นให้หมดเลยพวกที่แบบว่าชอบปล้นบ้านคนอื่นนะครับชอบมาแบบว่าโจมตีบ้านนะครับเดี๋ยวเจอกันครับผมคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไปละบ๊ายบายทุกคนจุ๊บๆ